ที่ดินสวยคลอง10แบ่งขายนะครับ ที่ดินแบ่งขายสำหรับคนรักบ้านสวนธรรมชาติ อากาศสดชื่นนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะครับ ใกล้กับวัดเจริญบุญ 500 เมตร ห่างจากอำเภอหนองเสือ 6 กิโลเมตร ห่างจากตลาดกัน ที่ว่าการอำเภอ ธนาคาร 6 กิโลเมตร เข้าจากเส้นรังสิต 16 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตร มีเพียงจำนวน 9 ล็อกเท่านั้นนะครับ ซึ่งแต่ละแปลงมีเนื้อที่ทั้งหมด 170 ตารางวา กว้าง 20 เมตร ลึก 34 เมตรนะครับ หน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือ บ่อน้ำแปลง 4 ถึงแปลง 9 เนี่ย ขนาด 6 คูณ 15 เมตร ลึก 1 เมตร 1.5 เมตร และ 2 เมตรครับ ไล่ระดับจากขอบบ่อเลยนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศนะครับ สวนเกษตรโคกหนองนาโมเดล บ้านสวนร่มรื่นครับ เอกสารสิทธิ์ ประเภทโฉนดครุฑแดงนะครับ ฟรี ค่าโอน ภาษี ช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นช่วงพิเศษเปิดตัวจากตารางวา 7,000 บาท ลดราคาเหลือแค่ 6,300 บาท มาก่อนมีสิทธิ์ให้เลือกก่อนนะครับ